สรุปว่านครวัดกับบายนคือยังไง
นครวัดเนี่ยนอกจากจะเป็นชื่อปราสาทแล้วเนี่ยยังเป็นชื่อเรียกสถาปัตยกรรมหนึ่งของเขมรยุคของสถาปัตยกรรมนครวัดซึ่งมาก่อนบายนนครวัดและก็บายนช่วงรอยต่อของนครวัดบายนเนี่ยก็จะมีศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่มีการผสมผสานกันด้วยนะ
พวกนายทหารเรือทั้งหลายอย่างเช่นหลุยส์เดลาพอร์ตก็ไปรื้องัดแงะสถาปัตยกรรมชิ้นส่วนโบราณวัตถุของเขมรเนี่ยใส่เรือและลงแพแล้วของเหล่านั้นส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่มิวซีกิเม่ที่ปารีสจนกระทั่งเกิด festival ที่ปารีสโดยการจัดสร้างนครวัดจำลองขึ้นในกลางกรุงปารีสแล้วก็มีโบราณวัตถุเข้าไปประมูลทีนี้การศึกษานครวัดก็เป็นภาระหน้าที่ของสำนักฝรั่งเศสปลายบูรพาทิตการจัดลำดับอายุเวลาโบราณวัตถุเนี่ยแรกๆก็เพี้ยนไปนะครับเอานครวัดมาใหม่กว่าบายนอะไรเงี้ยทั้งที่บายนเนี่ยใหม่กว่านครวัดต่อมาเมื่อมีการอ่านจารึกหรือจารึกที่เป็นแท่นฐานขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มที่จะพัฒนาวิชาความรู้มากขึ้น